หน้าตาจริงจังเลย ฮะ
จ้าพี่น้อง
ฝานบักหุ่งไว้พี่น้อง สวัสดีครับผม ฝานบักหุ่งไว้ตำให้ซ่าง ปาด สิตำแจ่วอีกบ่เฮ้ย โอ้ แพรว่าสิตำแจ่วอีก มื้อวานซ่างติดใจตำแจ่ว ตำแจ่วพริก พริกดิบ พริกอ่อนนี่พี่น้อง คำเข้าตุ้ยเลยนะ ตำแจ่วกับตำบักหุ่งนี่แหละให้ซ่างกินมื้อนี้ บ่มีกับข้าว <laughs> แล้วเมนูมื้อนี้ครับผม ต้มแซ่บเนื้อ นี่ ต้มให้มันเปื่อยๆก่อน บ่แม่นหม้อดำเด้อพี่น้อง คาบฟองอากาศมัน เฮาต้มเตาถ่านเปื่อยๆครับผม เดี๋ยวจั่งเอามาซอย ใส่พริกผง ใส่ บ่เปรี้ยวก็บีบบักนาวลงครับผม นี่ พุ้นน่ะ มีแต่เอ็น เอ็นกรุบๆเลยล่ะ เนื้อเศษ พวกเครื่องในก็มี ไส้อ่อน กินกับตำบักหุ่งกับแจ่วบัดนี้พี่น้อง นะ หม้อบักใหญ่หนึ่ง แต่ว่าต้มโดนแหน่จักหน่อย ดังเตาถ่าน กับข้าวซ่างมื้อนี้ครับผม อ่ะ รอให้มันเปื่อยก่อน เดี๋ยวจั่งสิมาปรุงรสเนาะพี่น้อง ปรุงรส ซอยต้นหอม บีบบักนาว พริกผงลง โอ้ย สุดยอด แต่ว่าก็สับบักหุ่งถ่าซ่างเพิ่น เพราะว่ามันเพิ่งจะ 10 โมงกว่า จะ 11 โมง เฮาก็เตรียมของไว้
ได้ป้อนข้าวเที่ยงนี่นี่
เพิ่นลงมาเฮาก็จั่งหาให้เพิ่นกินเลย มันจั่งบ่ต้องถ่า เพราะว่าคนเฮ็ดงานมันหิวเด้เนาะ
เฮ็ดงานเมื่อยๆ ได้กิน
อ่ะ เดี๋ยวรอต้มเปื่อย เปื่อยก่อน จั่งสิเอามาซอยแล้วจั่งสิปรุงรสเนาะ
จ้ะ
ต้มไว้โดนแล้วล่ะ
อีกจักหน่อย
อีกจักหน่อย เดี๋ยวก็เปื่อยแล้ว
บีจะเข้าบ้านบ่
ซื้อต้นหอมมาให้เนี่ย
ต้นหอมผักชีให้แน่
เอาไปซอยก่อนบ่แพรว่า
จ้า
โอ้ เปียๆ พี่น้อง เดี๋ยวแพรว่าเอาไปซอย จังสิเอามาใส่น้ำซุปมัน เพราะว่าน้ำซุปแพรว่าปรุงรสแล้ว ใส่เกลือ ใส่เกลือ ใส่หยัง
ใส่ชูรสจ้ะ
เออ ใส่เกลือ ใส่ชูรส แค่นั้นแหละพี่น้อง ต้มไปเปื่อย เดี๋ยวเฮาใส่พริกผง โอ้โห มันก็เริ่มเปื่อยแล้ว เพราะว่าตาหน่อยต้มไว้โดนแล้ว ร้อนเหรอที่รัก
พ่อปรุงน้ำมันลงก่อนพ่อ
หรือสิเฮ็ดเป็นต้มแห้งก็ได้เด้อพี่น้องนี่ ผู้ใดขายก๋วยเตี๋ยวนี่ซื้อพวกเนื้อเศษเนี่ย ไปตุ๋น ขายดีแน่ อ่ะ ไปซอยครับ ขั่วพริกตำแจ่วพี่น้อง
ตำแจ่วอีกแล้ว
ตำแจ่วนี่ล่ะ แนวแซ่บว่าซั่น หมู่บ้านเหมือนเลย พวกป้านวลน้องบี สร้าง คุยกินกับข้าวเหนียว โอ้ย ใส่หอมหลายๆ นี่ มันหวานแหม พริก เทิงพริกอันนี้มันก็บ่ค่อยเผ็ดพร้อม เนาะ
มันเผ็ดพอดี
มันเผ็ดพอดี
มันบ่เผ็ด
มันบ่เผ็ดหลาย แล้วมันก็บ่เหม็นขิวพร้อม
ต้องพริกอ่อนแบบนี้
เดี๋ยวพักก็นั่นให้มันหายร้อนก่อน แปลว่าจังสิซอย เดี๋ยวมาขั่วพริกไว้ ตำแจ่ว ก็สิมีตำแจ่ว ตำบักหุ่ง ต้มแห้งก็ได้ ตำแจ่วปลาร้า แต่ว่าบ่มีโตซื่อๆ ถ้ามีโตนี่แฮ่งสิแซ่บ โตปลาร้าแหม ซ่างเพิ่นกำลังติดหน้าต่างอยู่ครับผม เดี๋ยวก็สิได้พักเที่ยงก็สิได้กินข้าวแซ่บๆ เฮาก็เตรียมกับข้าวกับน้ำไว้ให้เพิ่นก่อน พอแล้ว เฮาผัด เอ้ย เฮาพักไว้ให้มันเย็นแล้ว เฮาก็มาซอยพี่น้อง ซอย นี่ เอ็นกรุบๆ เลย ขนาดต้มไปปานนี้ยังบ่เปื่อยอยู่ ฮะ นี่ ซีมเบิ่ง ให้มันเปื่อยต้มอีก เฮ้ย ไฟก่อน
มันทันได้เปื่อยดีบ่
บ่ทันเปื่อยดี แต่ว่าถ้ากินก็กินได้ แต่ว่ามันบ่ทันเปื่อยปานใด
ต้องมันเปื่อยๆ ก่อน
อันนี้แซ่บเด้นี่ ใส่
ใหญ่บ่
ใส่ใหญ่ ไหน ชิมเบิ่งก่อน
ปิ้งบ่
ครับ
ไปซื้อไก่มาอยู่ ไก่ทอด
กรุบกรุบ อ่ะ โอเค
ทอดให้เราก็ได้
เดี๋ยวมาเบิ่งแพรวาตำแจ่วครับผม ป้านวลจังสิตำบักหุ่ง อันนี้เฮาเตรียมของไว้ให้ซ่าง วันนี้ได้ต้มเนื้อ เพิ่นกินข้าวบ่ายโมงบ่าย 2 พุ้น ลางมื้อ โอ้ ได้เต็มหม้อเลย โลละ 100 120 เนื้อต้ม เดี๋ยวจะมาเบิ่งแพรวาตำแจ่วนะพี่น้อง กับเตรียมกับข้าวให้ซ่างครับผม หลังจากที่แพรวาซอยแล้ว ก็ค้างน้ำเก่านี่แหละพี่น้อง เวลาเฮาสิ เพิ่นลงมาก็ตักใส่ถ้วย โรยพริกผง ต้นหอมผักชีโรย บีบมะนาวใส่เนาะ เรียบร้อย เดี๋ยวตุ๋นไว้ก่อน อุ่นไว้ก่อน คันซั้นมันสิเป็นไข ถ้าเฮาปรุงเลยมันสิเป็นไข่นะ มันก็สิได้เปียๆไปนำครับผม เดี๋ยวไปมึงแพรว่าตำแจ่วต่อ เตรียมข้าวให้ซ่าง พี่แพรว่าไปขั่วมาครับผม หอม เราก็มาเลือกเอา อันใหม่ก็ปอกออก มา ปอกเรียบร้อย ตำแจ่ว ตำแจ่ว ใส่ลงไปเลย กินกับข้าวเหนียวนี่แซ่บคักพี่น้อง ประมาณหนึ่งปลาหมดถ้วยเลย แจ่ว นี่ ต้มเฮาเรียบร้อย รอใส่พริกอย่างเดียว น้ำซุปสุดยอด ซอยเรียบร้อยพี่น้อง นะ ตุนไว้นี่ละ ซ่างเพิ่นลงมาก็จังสิปรุงให้เพิ่น หาข้าวให้เพิ่นกินได้เลยครับผม ถ้าเฮาไปถิ่มไว้ข้างนอกมันสิเป็นไข่แหมพี่น้อง เฮาก็ต้องตุนไว้จั่งซี้ล่ะ
จีบผู้สาวตำแจ่วบ่
ตำแจ่วแซ่บเนี่ย
มา
ฮะ ใส่ผงนัวลงไป กับน้ำปลาร้า ตำง่ายๆ คำเขาตุ้ยเด้เนาะ
ใส่มาก่อน
มึง แจ่วแพรวา แจ่วพริกดิบ ผมปั๊บเลยคนน่ะ ผมจะตอนปลาแดกพี่น้อง โอเค ใส่กับข้าวซ่างแล้ว เดี๋ยวสิตำบักหุ่งอีกเมนูหนึ่งครับผม กับต้มเนื้อเนาะ ไปก่อน กับเฮ็ดกับข้าวง่ายๆ มื้อนี้ สวัสดีครับ แจ่วพริก